ครับ ทีนี้เห็นนะครับมาขั้นตอน <coughs> ลับคมนะครับพอดีเล่มนี้ก่อนตั้งเป็นก็เรียกว่าเป็นคมกระจกเอาไว้นะครับเป็นคม วี แล้วก็ ตบเงานะครับเป็นคมกระจกนะครับเป็นคมมีดมีดแคมป์ ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับเพราะนั้นคมมีดจะจะไม่บางมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นต้อง กระแทกกระทันนะครับไปฟันไม้ทำอะไรแต่ทำกับข้าวก็สบายนะครับเพราะว่า ด้วยความคมนะครับของตัวมีดอ่ะทีนี้ เมื่อวานไปโดน <coughs> ไปโดนหินนิดหน่อยนะครับก็เป็นตามดเล็กๆนะครับทีนี้ก็ไม่อยากตั้งคมด้วย เค เอ็ม จี นะครับเพราะว่า มันจะเสีย พื้นที่นะครับเสียปริมาณ คมมีดไปพอสมควรนะครับก็ แล้วก็แผลไม่เยอะด้วยนะครับทีนี้ วิธีการทำยังไงนะครับก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นเป็นคมกระจกเพราะนั้นจะรับแบบคมกระจกเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้นี่ครับกระดาษทรายนะครับ ขัดเลยนะครับ ขัดตามยาวแต่ ให้อารมณ์เหมือนเฉือนนิดหน่อยนะครับ นะตรงไหนสะดุดก็ ขัดนะครับ มันจะสัมผัสได้นะครับขัดตัวนี้ สองร้อยสี่นะครับ เอาไปปักทรายด้วยเมื่อวานนะครับปักดินปักทราย ก็ใช้ ไม่ต้องไปหวงครับใช้สมบุกสมบันแล้วก็ <coughs> เรามารับคมได้นะครับไม่มีปัญหา รับไปตามพอใจเลยนะครับ อันนี้ก็คือรักษารักษาองศาเดิมของการ <coughs> ตั้งคมมีดด้วยนะครับ เราไม่ต้องไป <coughs> พยายามที่จะ <coughs> ตั้งคมใหม่ องศาอาจจะเพี้ยนได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านที่ ไม่ชำนาญเกี่ยวกับ <coughs> การเปิดคมมีดใหม่นะครับอ่ะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกฝั่ง เนื่องจากมีดมันคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ แคลม จับมีดให้มั่นคงนะครับ ขยับมา ฝั่งนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาตามที่พอใจเลยนะครับว่า เราต้องการให้มัน คมแค่ไหนอะไรยังไงในตรงนี้ยังเป็นตามดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเยอะนะครับ ตามดมันออกไม่หมดหรือ หรือมันช้ำเยอะนะครับ เป็นแผลเยอะก็ต้องจำเป็นต้องต้องเปิดหน้าคมใหม่เลยนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหา อันนี้เบอร์สองร้อยสี่นะครับ หยาบๆไปก่อน เรามาเก็บเก็บงานตั้งคมเฉพาะส่วนส่วนส่วนที่สึกไปก็ได้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องทั้งหมด แต่นี้ก็ จะได้ไล่ดูความเรียบร้อยไปด้วยนะครับ อันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ตั้งใจทำว่าเผื่อเผื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านที่ใช้งานนะครับ มีมีดอยู่ในครอบครอง อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะ อย่าไปมองถึง หลักการอะไรมันมากนะครับ ก็ ประยุกต์ใช้นะครับ เอาที่มันใช้งานได้จริงๆนะครับ ถ้าที่ดูน่าจะ น่าจะโอเคนะครับ น่า น่าจะหมดละ ทีนี้ ก็ ไล่เบอร์นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็สองร้อยสี่ อันนี้สักสี่ร้อยนะครับ หรือ เอาไล่ตามที่พอใจเลยนะครับ ก็อาจจะเบอร์พันเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็สี่ร้อยพอ เพราะผมไม่ได้ ให้มันคมอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเราอาศัยน้ำหนัก ในการฟัน แล้วเราไปฟันไม้นะครับ มันไม่จำเป็นว่าต้อง คมจัดอะไรนักหนานะครับ นี่เบอร์สี่ร้อยก็ใส่แล้วนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับ อาจจะเป็น คลิปที่ ยาวหน่อยนะครับ มันมันต้องใช้เวลานะครับ กลับไปฝั่งนึง อันนี้เริ่มรู้สึกเลยนะครับว่าจะลื่นแหละ ไม่มีไม่มีเกสรละ เบอร์สองร้อยสี่อาจจะทิ้งริ้วรอยนะครับเบอร์สองร้อยสี่อาจจะทิ้งริ้วรอยไว้ ก็ อันนี้ลบด้วยสี่ร้อย ก็รู้สึกว่าคมจะใสเลยนะครับ โอเค อ่าอันที่จริงก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ก็ใช้งานได้แล้ว จับแล้วนะครับ ฟันไม้อะไรเข้าป่าก็ปกติแล้วแหละ <coughs> แต่ก็คือ เนื่องจากว่าเราอยากให้เป็นคมกระจกนะครับ คมกระจกเราทำไงนะครับ อันนี้เผื่อ นะครับ นะไปดัดแปลงใช้ได้นะครับก็มีอันนี้แล้วก็สว่านนะครับ ก็ไข นะครับ อ่ะปัดเลยนะครับ มีอีกฝั่งนะครับ ต้องจับให้มั่นคงแข็งแรงนะครับเพราะว่า อันตราย เหมือนเดิมครับ ครับ ก็ใสวิ้งเลยนะครับผมก็กลายเป็น โคมกระจกอ่านะครับสะท้อนแสง อ่า โอเคนะครับก็เผื่อมีประโยชน์นะครับผมขอบคุณครับ